สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความและคลิปลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยทางด้านป้ายานได้มีการยกคลิปของนายชัยชาแนล โดยภายในคลิปได้มีการพูดว่า ทุกคนอยากรู้ใช่ไหม ว่าทำไมองค์ปู่ไม่ขึ้นส่วนที่สอง ประเด็นนี้ถ้าผมพูดไป ผมไม่รู้ว่าลุงจะติเตียน แต่มันคือเนื้อหาที่สำคัญ ทำไม ปู่ปาริจิตไม่ยอมขึ้นส่วนที่สอง เพราะไม่มีเงินครับ ลุงไม่ได้เปิดบัญชี จากที่ เอฟ ซี จะช่วยปู่ และเคยมีผู้ใหญ่ใจดีคอยให้ความสนับสนุนตลอดมา และวางโครงการให้สารพัด ทุ่มเทจะช่วยองค์ปู่เป็นล้าน ช่วยองค์ปู่นะฮะเป็นล้าน แต่เพียงแค่ถึงเวลา เพียงแค่ช่องที่เขาเป็น เอฟ ซี อยู่นั้น เขาไม่แฮปปี้นะครับแค่นั้นเอง นี่ก็คือคำพูดจากคลิปของนายชัยชาแนลนะคะ และก็จากประเด็นนี้ทางด้านป้ายานบานตะไทยก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า เมื่อวานแตนขึ้นไร้กราดใส่มุนี ว่าทำผิดเองอย่าไปสนละครดราม่าเจ้าตาโทษคนอื่น ช่องปิดไปก็เปิดใหม่ได้ ทั้งนี้เพราะน้ำตาเสียงกระซิกของเมียมุนีที่หลายคนได้ยินได้ฟังนั้นบีบหัวใจหลายๆคน จนต้องหันไปเห็นใจช่วยเหลือมุนี ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เดนินนาคาไลช่วยยังโดนชัยพลและนาทีเข้าไปปรามจนต้องลบคลิป แต่ที่ร้ายที่สุดคือมี เอฟ ซี แม่รัวๆพลังเงียบของมุนีหลายคนตัดหางปล่อยวัดปาริจิตทันทีแต่ได้รับลายตัดพ้อและขอหยุดให้การช่วยเหลือ เอฟ ซี ใจดีที่ลอยแพปาริจิตคงมีมากจนทำให้แตนอารมณ์เสียออกมาทำให้สถานการณ์หนักขึ้นไปอีกด้วย การออกมาว่ามุนีและไม่เพียงแต่เท่านั้นเมื่อวานหลายช่องออกอาการชิดปากแปรออกมาโวยวายว่า ไม่ใช่ขี้ข้าแต่มาทำงานแลกคลิป ส่วนชัยชาแนล ออกมาตรงกว่าชิด ชัยออกมาบอกตรงๆแต่เหมือนขอทาน เอฟ ซี เป็นในๆว่า ปาริจิตไม่มีเงินแล้ว เลยต้องจับมันใส่กรงไว้อย่างนั้นก่อน และเมื่อมีคนถามถึงเงิน ของปาริจิตที่เหลือ แปดแสน ชัยตอบกำกวมว่าลุงชี้แจงแล้วว่าเอาไปทำอะไร จริงๆชัยพลไม่เคยพูดอย่างโปร่งใสว่าเงินนั้นเอาไปใช้ทำอะไร จะอ้างว่าเอาไปใช้ย้ายปาริจิตหมดแล้ว ก็ควรจะแจ้งมาว่าค่าจ้างค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั้นจ่ายอะไรใครช่วยจ่ายบ้าง พวยแตนโทษมุนี เรื่องโดนทนายตั้มเท มาวันนี้พลแตนให้ชัยออกมาพูดว่าที่ปาริจิตยังไม่ได้ไปต่อเพราะ เอฟ ซี ที่ว่าจะสนับสนุนเปลี่ยนใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับมุนี นี่ผลักภาระความรับผิดชอบทั้งหมดไปที่มุนีมันใช่หรือ ปาริจิตไปตั้ง ตั้งนานแล้วนะ ก็ไม่มีวี่แววว่าจะทำอะไร แถมแตนเองบอกว่า ติดต่อช่างมาทำองค์จำลองตั้งแต่เดือนที่แล้ว นั่นคือจริงๆคิดจะตั้งอย่างนั้นไปก่อน ทำองค์เล็กดูดเงินบริจาคก่อน อันหนึ่ง คนรู้เห็นได้ยินว่าแม่จินผู้มีอุปการะคุณในการย้ายปาริจิตจ่ายค่าเช่ารถเคนไม่พอใจพระดีดกบกระโดด จึงไม่อยากไปต่อเพราะการเอาพระมุสาอย่างนั้นมาประกบพิธีมันเป็นมลทินกับพญานาค ถ้าบอกว่า ไม่มีเงินแต่จริงๆปาริจิตมีทองนะ พระกบ และทุกช่องประกาศเปล่าๆว่าแต่ละท่อนปาริจิต ประกบเอาทองใส่ ท่อนละสามสิบบาท ทอง รวมห้าท่อนก็ร้อยห้าสิบบาท ทองเอาออกมาสร้างปาริจิตสิ ถ้ามันจำเป็นจริงๆอย่าไปโทษมุนี หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า หรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ลุงไม่ตำหนิมึงหรอกลุงชอบที่ช่วยบอกว่าลุงไม่มีตังค์โอนเร็ว ต้องการให้ เอฟ ซี ช่วยสร้าง ปู่ให้เสร็จบนที่ดินของตัวเอง หรือไม่มีเงินสร้างต่อแล้วเงินในบัญชีไปไหนหมดเงิน เอฟ ซี น่ะหนึ่งล้านสามแสนบาทเหลือเท่าไหร่ พวกขี้ขอทั้งทั้งที่พากันได้ค่า YouTube เดือนละเป็นแสนแสนหวังขอเงิน เอฟ ซี ให้ช่วยสร้างแต่ถ้าสร้างเสร็จมันก็ไม่ใช่ของ เอฟ ซี แต่เป็นของจำเลยหน้าด้านหน้าทนไม่มีใครเกินแก๊งขอทานนี้จริงๆไอ้ช่องชอออกมาพูดทำไม เกี่ยวอะไรกับมันกลับไประยองต่อสู้คดีเรื่องตัวเองดีกว่าไหม อย่าทำตัว นายว่าขี้ข้าพลอย เหมือนคนติดจุดๆๆเลยจ้าดูสภาพ ทองมันปลอม ให้ทำยังไง ไม่มี เอฟ ซี ช่วยเติมเลย ขอเงินคนอื่นไปสร้างแต่คนที่ได้รับผลประโยชน์คือจำเลย ทำไปเพื่ออะไร อยู่กับคนมีบารมีมิใช่หรือ แต่ทำไมหน้าตาช่างอาภัพอับโชคไร้บุญไร้วาสนาเช่นนั้นล่ะ ใครสนับสนุนก็จะบาปทำมาหากินไม่ขึ้นไม่เจริญเพราะสร้างความวุ่นวายหลอกลวงประชาชนพวกยูทูบเบอร์ก็ด่าทอใส่ร้ายป้ายสีให้เกิดการแตกแยกของสังคมมันบาปสุดๆนะครับ ไม่เชื่อว่าผู้ใหญ่ใจดีมีจริง พวกมันพูดเพื่อจะให้ตัวดูดีแค่นั้น คนไม่ดีจะไปช่วยทำไม ก็มันลงทุนทำมากับมือมาสองปี ไม่มีทางเห็นใจ อำมหิต คนอื่นหรอกครับ จำเลย ไม่ซื่อตรงไม่โปร่งใส จิตใจคับแคบจะเอาบารมี มาจากไหน หูตาสว่างกันได้แล้วครับ นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะสวัสดีค่ะ